ตอนนี้ถ่ายแต่เธอคืออะไรวะไม่เข้าใจ
ดูด้วย
เออ
ดูด้วยว่าใคร
ฉันว่าฉันสวยกว่า
อุ้ย
ไปดีกว่า ผิด ไปทะเลไป เดี๋ยวไปร้านอื่นต่อละกัน อ๋อเดี๋ยวลืมบอกไปถ้าเกิดจำไม่ได้คนนี้ชื่อน้ำตาลนะครับถ้าไม่แต่งหน้าอาจจะจำไม่ได้ว่าเขาคือใคร
ลาย
แต่ไม่กล่องแจ้งแต่กล้องนี่คือถ่ายตลอดนะไม่กล่องแจ้ง
ครบเซตเลยอ่ะ <laughs> อันหนึ่งว่าไปเก็บตัว Miss Universe อีกรอบหนึ่ง รวยมากซื้อเสื้อ2ตัว
แล้วก็ใหม่โชว์หนึ่งอันนี้เป็นตัว main โชว์ main ของ Ralph Lauren ใช่ไหมอันนี้เป็น main ใช่ไหม
เมน
main จุดไฟเลยปะ
จุดไฟ
อ๋อไม่ใช่ ไป โลภมากหยิบทุกอย่าง ห้องลองที่นี่เขาเลิศมากเพราะว่ามันจะเห็นได้รอบตัว ปึ๊บแบบนี้ เนี่ย โลภหยิบทุกอย่างเหมือนเดิม ขอเวลาแป๊บบราย
พี่แอลพารวยอีกแล้ว
นึกว่าอยู่บ้านถอดรองเท้าเดินสุดฤทธิ์สุดเดช ปังเลิศสวยงามตระการตามาถ่ายรูป
การเป็นสไตลิสต์นี่มันต้องมโนเก่งน่าดูเลยเนาะ
มีอีกต้องติดอีก เดี๋ยวต้องมาอีกหลายรอบอยู่ต้องรอดูกันวันต่อไปต่อไป พูดเริ่มลิ้นรัวแล้วเพราะหิว กลับมาที่เดิมที่อยู่นานมากวันก่อนแล้วก็ยังอยู่จนถึงตอนนี้สวัสดีครับ พี่บอกอีพวกนี้มาอีกแล้วหูเนี่ยหนักไหม
หนักมาก
ก็ดีแล้วล่ะเพราะปกติเป็นคนหูเบา
อุ๊ยเราไม่เคยหูเบาเราเป็นคนหนักแน่นมาก
อุ้ย ฉันไม่เชื่อ
มีคนเล่าให้เราฟังว่าพี่แอลเป็นยังไงเราไม่อยากจะพูด
หุย หุย เธอร้ายกับฉันน่ะนอตอเธอไปเปลี่ยนชุดเขาออกก่อนไหมฉันกลัวมันพัง <laughs> สรุปชุดใหม่คือชุดไหนเหรอ
ไม่มี เขาบอก
แรง ไม่มีชุดจริงๆอะมาเกอร์ปะเนี่ยไม่งั้นจะได้ไปทำอย่างอื่นไปทำมาหากินอย่างอื่นหิวข้าวอยากกินข้าวมาก
ทำมาหากินเลย
ทำหากินคือจะลงไปกินน้ำแตงโมปั่นข้างล่างแล้วนะหิวมากน้ำเอา
แอล
น้ำฟรีเราต้องรีบหยิบไม่ได้ ซ่อนไว้เดี๋ยวเขาเห็นหนีบไว้ตรงจักรแร้ไม่เห็นอ้าวน้ำอยู่ไหนตาลน้ำหายไปแล้ว
ไม่เนียนเลยนี่แหละคนมีเนื้อเยอะอย่างนี้แหละ
นี่ใส่เสียโอ๊ยจะหล่นแล้วมือไปไม่ถึงงั้นเดี๋ยวเราไปเวอร์ซาเช่ก่อนเนาะ มาจอจะใส่ตัวนั้นจริงเหรอ น้ำตาลบอกว่าน้ำตาลอยากใส่ตัวนี้ไปในอากาศ-6 องศา นี่เหมาะมากๆเสื้อเชิ้ตเคยใส่แล้วเหรอ เดี๋ยวมีให้ลองดูก่อนลองไหนๆก็มาแล้วมิกก็เลยจะได้แบบเผื่อหนึ่งลุคให้เขา เขาให้ยืมบ่อยเป็นผู้มีอุปการะคุณรุนช่องของเธอนะ บ๊ายบาย ใส่แว่นไปด้วยไปจะได้ครบชุด เลย มาจากมนุษย์อวกาศ เสร็จละถือว่าเราทำการบ้านเสร็จแล้วหนึ่งลุค แย่จังเลยอ่ะตาลไอโฟนจำหน้าตาลไม่ได้เพราะตาลไม่ได้แต่งหน้า
แอลนี่น้ำตาลเอง
วันนี้เรามาทำอะไรกันอ่ะ
ไม่รู้ว่ากูกู
มา fitting สิไม่รู้จะฟิตกี่รอบเนี่ยฟิตเป็นร้อยเป็นล้านรอบแล้วเนี่ยฟิตจังฟิตไปอีก
ไม่ใช่ว่ามาทำอะไรนะ ไปกินข้าว ไม่ใช่ทำอะไรหรอก
ก็หิวอ่ะต้องขอบคุณโซดาจริงๆที่ส่งเสื้อมาให้เราเยอะมากแต่ไม่ได้ส่งมาให้เราส่งมาให้น้ำตาลเพราะดูสภาพแล้วเราไม่น่าใส่ได้จริงๆ
จริงๆเนี่ยมันไม้หนึ่งเขียนคุณเอาอีกไม้นึงไม่มีอะพี่แอล ใช่ไหม
เขาตัดให้เราเลยเหรอดูหลักฐาน
คุณแอล
แขนยังเข้าไม่ได้ ไปทำงานดีกว่าอย่าเล่นเลยเดี๋ยวไม่เสร็จ เดี๋ยวขอชดาด้วย นายรอดไหมวะ
แข็งแรงจริง
มันแรงเกินไป รอดไหมอ่ะ
เอาลองคุมก่อน
ไหนบอกว่าปังกุ๊กกู
นี่สีทอง
จะไม่เหมาะได้ยังไง
พี่นุ่ม นางไม่เหมาะกับสีทองหรือเปล่านี่ไงมาละมาละ
ไปไหน
แมวนิดแมวหน่อยอะรอดเลยนะสวยเนาะนางใส่แบบนี้สวยเนาะ ฉันอยากใส่เลยอะ
ชุด มงไหม
ม
มันคือมงพี่
แล้วไปโคทา
งลงเหรอ
ตาใช่
มงลงเหรอ
ไม่มันคือชุดมงนะพี่ตาใช่ปะ
แล้วไปโคทาแล้วมาช่างโค
ดูแลรักษาของฉันด้วยนะ ไม่ใช่ใส่ไปแล้วไปทิ้งไปขว้าง เหมาะกับตาลมากเขียนว่า
อ๋องั้นเจ๊จะต้องไปถึงสนามบินประมาณ
I am ugly
I am
2 โมงเย็น
proud
โอเค
ที่ตัวเอง
งั้นก็แบ่งเป็น
ugly
ugly
หรือไม่มีเข็มขัดสวยกว่าวะ
แต่
ไม่ใส่สวยกว่าตาลเป็นแบบปล่อยๆบ้างไม่งั้นมันจะรัดไปหมดเลยอะ เออตาลเอาบูทกันฝนไปด้วยป่ะเพราะว่ายังไงเดี๋ยวก็มีวันฝนตกเดี๋ยวไป complete look ให้ตาลดีกว่าไป3 เดือนปะเนี่ย แมทอะไรนักหนาเธอต้องแกะอย่าดึงนะดึงปุ๊บขาดเธอซื้อนะ แม่บ้านพิษณุโลกนะ เคยทะเลาะกันกับพ่อจนพ่อจะไล่ออกจากบ้านเพราะของเยอะจัด
เขาด่ามา
ดราม่าดราม่าก็เงียบๆแล้ววิ่งหนีปิดประตูเข้าห้องไปแบบเงียบๆกุ๊กกูจริง
กุ๊กกูมาก อย่างกับละคร
กุ๊กกูที่แท้จริงเขากลัวแล้วมันก็วิ่งหายไปเลย
ไม่จำมือ ไม่จำมือ
มีคนส่งของมาให้เยอะมากแต่มีป้ายติดว่าคุณแอลนะเขาอาจจะอยากให้ฉันใส่มากกว่าเธอก็ได้
คุณแอล
คุณแอลช่วยเอาไปให้คุณน้ำตาลด้วยค่ะ
ทำไมมันไม่เข้าโหนกมันสูง
ลูกนี้ไปไกล
ลูก
เสียบขึ้นไปบนหัวขนาดนี้จะอยู่ได้ยังไงล่ะคะไปให้สุด
และ
แล้วหยุดที่ Universe
ไม่
ขับมอไซค์เหรอ
ไม่ใช่กับเครื่องบิน
หรือว่าอันนี้ไม่เอาอันนี้ไม่เอาหรือเอาดี
ขับเครื่องบิน
ไม่เอา
แต่มันน่ารักนะฉันต้องไปใส่เองก็ได้
เออ
อุ่นจะตาย
เองก็ไปใส่เอง
โปเตก็ได้
นี่ลูกนี้เราต้องถ่ายแบบ
เออใช
เออเธอก็ไปน่องไป่ จบแล้วนะจบสิ้นทุกสิ่งอย่างแล้วนะแล้วเดี๋ยวเรามา conclusion อีกรอบว่าเสื้อผ้าที่ฟิตไปทั้งหมดเนี่ยจะได้ใส่จริงกี่ชุด
เรายังไม่จบเราต้องขึ้นไปบุกห้องพี่แอลกัน ไปบุกห้องพี่แอลกัน
ห้องเราน่ากลัวอย่าขึ้นเลย
ไปเลยแล้วกุ๊กกู
ก็ ไม่เอาไม่อยากให้ดูอาย
เราพร้อมแล้ว พี่แอลนอนได้ยังไงอะ เธอนอนในกองเสื้อผ้าเหรอ
ฉันอาย
เราก็จะจบวิดีโอที่ห้องพี่แอลอย่างนี้นะคะนี่คือห้องของ Stylist นะคะ
แย่จังเลยอะดูห้องเราดิอายอ่ะ
ไม่อายหรอก
ปกติแล้วนี้ไม่มีนะโดนย้ายเข้ามา
มันมีอยู่ตรงนี้แหละเชื่อตาล
ไม่จริง
จบปิ้ง